ถ่ายคณาก่อน
มิสแกรนด์สุรินทร์ ชุด หมอกเหมยมาเกยหน้า
กระเป๋าอยู่ข้างหลังตรงเนี้ย พี่ตั๊ก
ภาคเหนือเป็นภาคที่มีชาติพันธุ์หลากหลาย
ข้างหลังแถวเนี้ย
มีวัฒนธรรมและผืนผ้าอันเป็นเอกลักษณ์ และมีอีกหนึ่งอย่างที่ดูแล้วรู้เลยว่านี่คือภาคเหนือ นั่นก็คือเครื่องเงินตีลาย เราจึงได้ยกเครื่องเงินมาทำเป็นร่วมสมัย ประดับเสริมด้วยเพชรทั้งตัวให้ความระยิบระยับ อ่อนหวานให้กับตัวชุด โทนสีเปรียบเสมือนม่านหมอกบนดอยที่ปกคลุมต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนที่มาเที่ยวภาคเหนือ ชุดออกแบบและตัดเย็บโดยห้องเสื้อ เอ็น บี Phoenix
อ่ะคณาจ๋าวันนี้เป็นยังไงบ้างกับผลงานของเรา
จ๋า หนูคิดว่าหนูทำเต็มที่แล้วก็ชื่นชอบในผลงานของตัวเองค่ะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของข้อบกพร่องต่างๆ ก็ยังสามารถเอาไปพัฒนาได้อยู่ในทุกๆวันนะคะ ที่ที่เราแบบอยู่ในกองประกวดค่ะ
คอนเซ็ปต์ชุดของเราวันนี้คืออะไรอ่ะ
แน่นอนค่ะเกี่ยวกับสายหมอกเกี่ยวกับแม่คะนิ้งค่ะ ใครก็ตามที่นึกถึงเชียงใหม่ เราจะต้องนึกถึงบรรยากาศที่เป็นสายหมอกทะเลหมอกแล้วก็มีแม่คะนิ้งนะคะ มากที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่แล้วเชียงใหม่ค่ะ ก็เลยแบบว่าเรารู้สึกว่าเวลาที่มาเชียงใหม่ทุกครั้งเรานึกถึงบรรยากาศบนนั้นบนดอยอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราหลงรักเมืองเชียงใหม่ เพราะว่าบรรยากาศเพราะว่าแบบความมนต์เสน่ห์ของธรรมชาติค่ะใช่
เราคิดว่าวันนี้อะไรที่ทำให้แบบเราไม่ได้เข้าสิบคนสุดท้ายอะไรเงี้ย
หนูคิดว่าเหตุผลเนี่ยมีแน่นอน เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ชุดเราไม่สวย แต่ว่าทุกคนสวยหมด และ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดก็สร้างสรรค์ชุดออกมาได้ดีมากๆ ก็เป็นการตัดสินใจของคณะกรรมการค่ะ เป็นความชื่นชอบแล้วก็เป็นความเหมาะสม แน่นอนมีเหตุและผลอยู่แล้วค่ะ ก็มีเรื่องของความเชื่อ มีเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ อย่างที่ป๊าป๊าได้พูดไปอะนะคะ เราก็รู้สึกว่าอันนี้มันไม่ใช่การตัดสินว่าแบบเราจะต่อไปต่อในเวทีของ Miss Grand Thailand เราจะแพ้หรือเราจะชนะ มันเป็นรอบรอบหนึ่งที่เขาเลือกจากการดีไซน์ชุดของดีไซเนอร์ต่างๆนะคะ ก็ความสามารถของดีไซเนอร์ที่ออกแบบออกมานั่นเองค่ะ
แต่วันนี้เราก็ทำเต็มที่แล้วพอใจแล้ว
เต็มที่มากค่ะ เต็มที่มากๆ แล้วก็คิดว่าทุกคนก็เต็มที่เหมือนกัน วันนี้ก็เห็นโชว์ของเพื่อนๆ เห็นโชว์ของเราแล้วรู้สึกว่าภูมิใจจังเลย ทุกคนเก่งมาก <laughs> ใช่ไหมแม่
แต่ทุกคนคือแบบว่างัดแงะแข่งกันมาหมดเลยนะ
อ่า รู้สึกว่าหนูเดินออกมาแล้วแบบเฮ้ยเสียงกรี๊ดมันฮือฮาแล้วทุกคนจึงจังที่จะต้องจับตาจับจับตารอว่าใครจะแบบ present ยังไงอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราเราภูมิใจอ่ะรู้สึกว่าทุกคนเก่งมากๆจริง
เออ แล้วหลังจากนี้เราจะมีอะไรไม้เด็ดอะไรมาสู้กับเพื่อนๆบ้าง
มีอยู่แล้วค่ะ มีทุกรอบ
ก็คือเซอร์ไพรส์ทุกรอบแน่นอนไม่เบา
มีทุกรอบค่ะ ชุดว่ายน้ำก็ให้จับตาไว้นะคะ รอบชุดละประจำเขาเรียกว่าชุดขวัญใจ
อ่าขวัญใจเชียงใหม่
ก็ยิ่งต้องจับตาไว้แน่นอนค่ะ มันจะไม่จะไม่ปล่อยสักรอบหนึ่งค่ะ
เรากดดันไหมเพราะว่าแต่ละคนก็คือใส่เต็มมาก
ไม่เลย ไม่มีคำว่ากดดันอยู่ในหนูเลย เพราะว่าหนูมีเป้าหมาย แล้วสิ่งที่หนูต้องเอาชนะนั่นคือตัวหนูเอง หนูไม่เคยมองคู่แข่ง หนูมองว่าตัวเรามีข้อบกพร่องอะไร เราต้องพัฒนาตรงไหน แล้วก็อันไหนที่มันเป็นข้อดีของเรา เราก็เพิ่มให้มันดีดียิ่งขึ้นไป
ใส่มันเข้าไป
เรารู้สึกว่าเรามีเรามีของดีอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เชื่อว่าป๊าป๊าจะเห็นศักยภาพค่ะ แล้วก็กองมิสแกรนด์ไทยแลนด์จะเห็นศักยภาพ แล้วก็อย่างที่พูดค่ะว่าความเป็นมหาชนคณาเป็นได้ แล้วสักวันหนึ่งทุกคนจะได้เห็นคำว่าคณาทั่วของประเทศไทยแน่นอน
โอเคค่ะนะฝากขอกำลังใจแฟนๆหน่อย
โอ้ยทุกคนเข้าด้อมหนูหน่อยนะใกล้ห้าพันแล้ว
ใกล้เต็มแล้ว
ใช่เราอยากเหลืออีกแบบไม่เท่าไหร่แล้วเหลือกันแค่เอื้อม แล้วก็ทุกวันนี้นะคะ อย่างที่ป๊าป๊าพูดว่าเรามีครบทุกอย่าง ยกเว้นอย่างเดียวเลยคือความเป็นมหาชนนั่นคือพลังด้อม แล้วก็พลังซื้อพลังขาย แล้วแน่นอนว่าตอนนี้กำลังฮึกเหิมวันนี้ก็คือพิสูจน์แล้วเกือบร้อยออเดอร์ เรารู้สึกว่าต่อจากนี้ให้จับตาดีๆ เพราะว่าด้อมเราก็ไม่ยอมแพ้ใครแฟนคลับเราเหนียวแน่นแล้วก็น่ารักมากๆ แล้วก็พลังสู้นี่ก็คือเหมือนตัวคณาเองเลยคือสู้มาก เพราะฉะนั้นแล้วคณาสู้แฟนคลับสู้ เจอกันค่ะเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ในรอบต่างๆนะคะ ติดตามไปเลย
เอาฝากโหวต top top อุ๊ย้
เอ ยทุกคน top ห้าต้องเข้า top ห้าอัตโนมัติทุกคนต้องฝากกันไปโหวตด้วยนะคะ ให้กับมิสแกรนด์สุรินทร์ด้วยนะคะ คนนี้รับรองว่าทุกคนโหวตแล้วจะไม่เสียตังค์ฟรี
เออ ไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็จะได้รับความสุขความแบบจุใจแน่นอน ให้จับตาไว้ค่ะ จะทำให้เต็มที่นะคะ
โหวตอะไรยังไงคะ หมายเลขอะไรที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
เอ็ม จี ที หกเก้า หกเก้า นะคะ ทุกคนเลขสวยมาก เลขหกกับเลขเก้าใกล้กันมากๆ รู้เลย มิสแกรนด์สุรินทร์ เอ็ม จี ที หกเก้า มิสแกรนด์สุรินทร์คณาคณาพรพัฒนาพันธ์ค่ะ ฝากโหวตกันด้วยนะคะ
อยากบอกอะไรแฟนด้อมบ้างที่แบบเป็นกำลังใจให้เราจนแบบว่าเออตอนนี้คนมองว่าเราเป็นตัวเต็งนะ
หนูอ่ะ หนูเชื่อว่าพลังเล็กๆอ่ะ มัน มันไม่ได้น่ากลัวเลย สักวันหนึ่งมันยิ่งใหญ่ได้เสมอ อย่ามองมด อย่ามองมดตัวเล็กๆ เขาสามารถสร้างกองทัพที่ใหญ่ได้ ตัวหนูเป็นช้างศึกก็จริง แต่ถ้าหนูขาดกองทัพหนูก็เดินหน้าเดินศึกเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้ว อยากจะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ ทุกคนที่รักแล้วก็เอ็นดู แล้วก็ชื่นชอบเราจริงๆ แล้วก็อยากวันนี้จนถึงทุกตั้งแต่เข้ากองมาจนถึงวินาทีนี้ คนแบบมาเป็นแฟนคลับเราอ่ะแบบเหนียวแน่นมาก แล้วก็หนาแน่นมากๆ เรารู้สึกว่าในวันข้างหน้าเราจะทำได้ก่อนวัน final แน่นอนค่ะ ทุกคนจะได้เห็นความเป็นมหาชนของเรา
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ